ผลไม้ที่ชอบ
ฝรั่งแข็ง
อ่า
ใช่
เออนี่ถามเขาที่เราตอบเขา
เขารู้เขารู้ไง
เออเอาที่ไม่รู้ที่ไม่รู้คือ
ข้าวนุ่ม
ข้าวนุ่ม
ข้าวแข็งไม่ไหว
ข้าวแข็งไม่ไหวมีคนชอบกินข้าวแข็งด้วยเหรอใครคะ ฮะ ตีหรือไปทางตีหรือไปทางเข้มหรือไปฮะ งงมากเลยคุยเรื่องผลไม้กับกะเพราไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
ได้หมดอยู่ที่คุย
เดี๋ยวไอ้ได้หมดหมายความว่าตีก็ได้เข้มก็ได้ได้หมดหมายถึงนี้เหรอ อ๋อหมายถึงได้หมดคือเรื่องที่คุย มีอะไรอีกไหม
ฮะ
เอาเลยได้หมด มีเอ้ยฝั่งนี้นั่งเขินเลยนะคะเนี่ย
ฝั่งนี้ไม่พูดเลยเลยแล้วยิ้มอย่างเดียว
ฝั่งนี้นั่งเป็นน้องมุกเลยนะคะเนี่ยใครมีฝั่งนี้มีคำถามไหมคะ
ถามได้นะ ถาม
เมื่อไหร่จะไลฟ์สดอีก
ไปเรียกเขามา
เมื่อเขามาฉันจะไลฟ์
เมื่อเขามาฉันจะไลฟ์เพราะฉันกดไม่เป็น
คำถามต่อ
เรียกใครอะ
เรียกใครอ่ะ
ใครอะ อะไรนะ ว้าไม่รู้
เฮ้ย
ใครสักคนแหละ
หนักมาทางนี้อีกแล้ว ฝั่งนี้มีคำถามไหมคะ ให้น้องมุกถามดีกว่า
ไม่เลย
ให้น้องมุกเลือกดีกว่าว่าคนไหน
กินอะไรถึงสวย
กินผัดกะเพราไข่เจียวกินฝรั่งกินข้าวหอม
หนูเป็นคนกินอะไรง่ายมากพี่แบบแค่นี้จริงๆชีวิตหนูอะไม่เอาอะไรละ
เออ
อ่ะ
ไส้กรอกนมชมพ
ไส้กรอกชมพูไส้กรูอกแดงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อันน่ะ
เงียบเงียบอีกแล้ว
เขินเหมือนโดนถามเลยนะคะเนี่ยฝั่งเนี้ย นั่งเขินเหมือนโดนถามเลย
พี่จะไม่ถามอะไรหนูอีกหรอ
กินก๋วยเตี๋ยวอ๋อมีในไลฟ์อยู่ถามว่าทานก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไร
เส้นเล็ก
เส้นเล็กน้ำตกหรือน้ำใส
เส้นเล็กค่ะ น้ำตก
ต้มยำหรือว่าทานแบบแห้ง เขาถามแค่เส้นเหรอ ใส่ถั่วงอกหรือไม่ใส่
ต้มยำหรือแห้ง
อ่า
มันคืออะไรอะพี่
ก็ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะมันจะมีแบบแห้ง อ่า
น้ำตกมีน้ำตกแห้งมีด้วยเหรอคะ
มี ต้มยำน้ำตกมี
เอ้ยต้มยำน้ำตกมีด้วยเหรอ
เห็นไหมลึกแล้วลึกแล้วไปลึกแล้ว เออ
จริงเหรอ ทำไมหนูไม่เคยกินอ่ะต้มยำบวกน้ำตกเหรอ
ต้องพากันมา
นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือไง
อ๋อ Amazing แล้วตอนนี้
อ่า
Amazing แเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลอง
สรุปก็คือทานเส้นเล็ก น้ำตกหรือน้ำใส
น้ำตก
น้ำตกใส่เลือดไหม อ่ะงงงงใช่ไหมน้ำตกมันต้องแบบเอาใส่เลือดด้วย งงเลยงงเลย
มันคืออะไรพี่
อ่ะอธิบาย อธิบายให้น้อง
มัน
น้องงงหรือเปล่า
อ๋อเป็น อ๋อที่ไปใส่ร้อนๆให้กลายเป็นขุย
อ่า อ่าคนคน มันจะคนคนไม่ใช่ขุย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 เขาใส่อะไรลงไปกินที่ไหนมาขุยขุย
พอโดนความร้อนใช่ไหมคะมันจะมีความหนืดขึ้นมา
แกทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเมื่อกี้ทำท่าอะไรทำก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยเตี๋ยว
เวลาโดนความร้อนไงมันจะค่อยๆเป็น
ลวกเส้นไงลวกเส้นลวกเส้นก่อนลวกเส้น แล้วจากนั้นใส่เลือดใส่เลือดใส่เลือดลงไป คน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  ตักใส่ถ้วย แล้วก็กิน แค่เนี้ยไม่มีอะไรเลย
เราทำอะไรกันเนี่ย
แต่ว่าได้รู้แล้วว่าน้องทานเส้นเล็กน้ำตก
ใช่ใช่
ทานลูกชิ้นไหมคะในนั้น
ทานทานค่ะ
ทานลูกชิ้นแล้วทานเป็นหมูชิ้นหมูสับหมูหมก
แต่ว่าจะเป็นสิ่งสุดท้าย หมูชิ้น
งงงงเลย
หมูชิ้น
รู้จักหมูหมกไหม
หมูหมกหมูสด
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
ถูก
อ่า
ถูกสักที
เข้าเรื่องก๋วยเตี๋ยวได้ยังไงอ่ะ อ๋อทางบ้าน
ไม่
มีคำถามไหมคะ
ทุกคนจะได้มีความสุขไงอยากรู้ไงว่าหนูกินอะไร
ทางบ้านมีคำถามอีกไหมคะ
เจลโล
เจลโลไง
พอได้ทุกสถานการณ์ผิวแห้งแล้วหนึ่ง
อ่า
ผิวแห้งแน่ๆเพราะว่าอยู่ทะเล
อ่าผิวแห้ง ผิวไหม้
แล้วก็โดนแดด
ผิวไหม้ก็ช่วยได้อ่า
ผิวไหม้ ใช่
เป๊ะมาก เออเออถามของกินต่อสนุกดี
ไม่ต้องถามให้ถูกอันว่าแบบเอออันไหน
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไอ้ไม่รู้จริงว่ามันมี น้ำตกบวก ต้มยำ
อืม ผลไม้อะไรที่ไม่ชอบ
กล้วย
เพราะ
มีกลิ่น
ทุเรียนก็มีกลิ่น
ไม่กินเหมือนกันค่ะหนูไม่กินทุกอย่างที่มีกลิ่น
อ่า อ๋อ
มีกลิ่นแบบ กลิ่นติด
แรงๆหน่อยอืมอืมอืม
ใช่ค่ะเหมือนอะไรก็ตามที่สมมติว่าเรากินแล้วมันจะมีกลิ่นหายใจของสิ่งนั้นอะยังคงอยู่
อ่า อย่างนั้นเรากั้นหายใจตอนกินได้ไหม เราจะได้ไม่ได้กลิ่นไง
ไม่มันไม่ใช่การที่เราเวลาเรากินข้าวกินกะเพราอะไรเงี้ยพอจบกินน้ำแล้วมันหาย
อ่า
แต่ว่าเนี้ยมันตกค้าง
อ่า
มันจะมีความแบบได้กลิ่นนั้นนะทั้งวัน แล้วมันก็เบลอร์มันก็จะมึน
อืม อ่ามันจะมึนๆว่ากลิ่นมันแบบตลบอบอวนอยู่ที่เรา
ๆใช่เพราะบางทีเราทำงานแล้วแบบมันร้อนมันนู่นนี่นั่นแล้วมันก็ยิ่งแบบตีตีตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า มีคำถามไหมคะ
ทางบ้านถามชอบทะเลหรือภูเขาคะ
ชอบทะเลเป็นผู้หญิงที่มีไลฟ์สไตล์ชอบทะเลหรือชอบภูเขา
จริงๆชอบ ทะเลนะคะแต่ว่าถ้าแบบเป็นภูเขาจะชอบ feel ที่แบบ อยู่สูงไปเลยอะ
อ่า
แบบเห็นฟ้าแบบ
ชอบเขา อ่า
แบบฟ้า
ชอบเขาที่สูงสูงเหรอ แอะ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 
ใช่ มันมีอะไรพี่มันมีอะไรในคำนี้ มันมีอะไรมันมีอะไรในคำนี้หรือเปล่า
เออชอบเขาแล้วสูงสูงอ่ะ
ใช่ใช่
อ่า
ใช่
ชอบในไลฟ์ถามว่าชอบเข้มๆด้วยไหม ในไลฟ์ถาม
เขายังไม่เคลียร์เลยมาเข้ม
เก่งมากเขาสูงๆเข้มๆเข้ม
เข้มเข้ม
ก็เขาสูงสูง
ๆอ่า
ถูกไหมก็เข้มที่สูงสูงอ่ะ
อ๋อหลอกถามใช่ไหม
ถามไง
แล้วหลอกให้ได้คำตอบเลยนะ
ชอบเขาที่สูงสูงเข้ม
ครับ
ๆฝั่งนี้ไม่มีเอ้ยฝั่งนี้ก็ยังไม่มีคำถาม
ฝั่งนี้เหมือนมันนั่งลุ้นนั่งฟัง
อาศัยฟังเขาอย่างเดียวเลย เออ ให้หนึ่งคำถามฝั่งนี้
ขอคำถามแบบไม่เครียดอะไรก็ได้ถาม
ที่ผ่านมาเครียดทุกคำถามเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เครียด มันแบบ
น้องบอกขอคำถามไม่เครียด
ขอคำถาม แบบอย่างเงี้ยตลกดี อ้าวเงียบ
ของกินก็แล้วผลไม้ก็แล้วข้าวก็แล้วก๋วยเตี๋ยวก็แล้ว
เมื่อไหร่จะไปฝรั่งเศส
เมื่อไหร่จะไปฝรั่งเศส
เนี่ยไม่ซ้อมเลยแล้วเรา รอคนซื้อตั๋วให้อยู่
รอใครคะ
ไม่รู้
รอใครซื้อให้
ไม่รู้เลย ลองไปถามดู
ถามใคร
ถามใคร
ใคร
ถามใคร
ถามใคร
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ชื่อ ใครอ่ะชื่ออะไร
สปอนเซอร์ชื่อ
ป๋า
เครียดเลยคำถามนี้เครียดเลย
รอ KUB มาซื้อรายการมุกดาชาแนล
โอ้ ซื้อรายการเลยไปเที่ยวยอยซื้อทั้งรายการเลย หมดแล้วนะครับฝั่งนี้มีคำถามไหมโอ้ขอสุดท้าย
Channel เมื่อไหร่จะมาคะ
น่าจะอีกปีนึงหรือไม่ก็วันเกิด
วันเกิดปีไหน
ปีนี้สิ
อ่า
ปีนี้แล้วก็รอทุกๆคนถ่ายให้แล้วส่งให้เราเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราไปลง
บันทึกไว้แล้วนะบันทึกไว้แล้วนะปีนี้นะ
เหมือนเดิมเป๊ะ แต่ทุกคนต้องถ่ายนะ
อ่า
ได้
ได้
โอเค
เมื่อไหร่มุกจะมี meeting คู่คะ
เอาคำถามนี้มา2 ปีแล้ว2 ปีแล้วจริงๆคืออันเนี้ย จริงๆมันมีแน่ๆค่ะแต่ว่าด้วยมุกกับเข้มอ่ะ
เอ้า
ก็ติดทั้งคู่
ยังไม่ทันได้ถามเลยว่าคู่
ว่าใคร โป๊ะโป๊ะเลยคำถามคือเมื่อไหร่จะออก meeting คู่แต่ว่ายังไม่ได้ถามเลยว่าคู่อ่ะคือคู่กับใคร
ทุกคนที่นั่งตรงนี้เขาชัดเจนมานานมากแล้ว
เขาอาจจะ
แล้วเราคู่กันชัดเจนไหม
คลุมเครืออยู่
เดี๋ยวนะ
ทุกคนตรงนี้ชัดเจนแล้วน้องมุกชัดเจนไหม
แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวนะทุกคนชัดเจนตั้งแต่คำถามแล้ว
เออ
แล้วมุกอะชัดเจนไหม
เหลือ มุก คนเดียวชัดเจนไหม
เป็น partner ที่น่ารักไง ก็อย่างที่บอกค่ะจริงๆคุยกับเข้มตลอดแต่ว่าด้วยมุกกับเข้มอ่ะ ติดทั้งคู่
อ่า
เวลาเหมือนพอคุยกันเสร็จปุ๊บ หาย
อ่า
หายแบบหายจริง
เขาอะเป็น partner แต่เราเนี่ยเขินเขาทำไมเนี่ยไปเป็น partner กับเขาด้วย
ๆใช่ก็คุยค่ะแต่ว่าพอคุยสักพัก เงียบหายกันไปแล้วพอมาเจอกันอีกทีคุยต่ออย่างเงี้ยมันเลยไม่จบสักที
อ่า
เราเลยแบบไม่ได้เคลียร์กันจริงๆสักที
ปฏิปต่อแบบไม่ต่อเนื่องไม่ต่อ
ใช่ค่ะ
คุยคุยหยุดหยุดคุยคุยหยุดหยุด
เนื่อง คือหยุดหยุดหยุด
ใช่คุยคุยหยุดหยุดลองไปจี้นางดูนางถึงจะนางเริ่ม
เดี๋ยวจี้ให้
อ่ะเดี๋ยวไปจี้
อ๋อ
ก็ไป
เข้มผิดเหรอ
ฮะ
สรุปเข้มผิดใช่ไหม
ผิดที่เข้มเนาะ
อะไรก็เข้มผิดค่ะ
อ่า ใช่ใช่
หนูไม่เคยผิด
ใช่เข้มผิด
เข้มผิด
สรุปเรื่องนี้ไปเรื่อยไม่ว่าแต่ว่าสรุปกลับมาที่เข้มอีกแล้วนะคะ กลับมาคำถามเดิมอีกแล้วอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้น่ารักให้ถามก่อนแต่กิจกรรมของเรายังไม่หมดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยอยากจะพูดคุยอะไรกับน้องได้คุยแน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยคุยแล้วเดี๋ยวเราจะให้ร่วมกิจกรรมกับน้องบ้าง โอเค